ทาจิกิสถานเป็นฝ่าย เตะก่อนนะครับคนแรก โดยเบอร์ 10เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเซฟได้หรือไม่ ความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ ทีมชาติไทย เตะคนแรกนะครับ เอาครับทีมชาติไทยกุมความได้เปรียบไป1ลูก ต่อไปทาจิกิสถานคนที่2เบอร์ 3นะครับ กรรมการเป่านกหวีดครับมาเสมอกันที่1ประตูต่อ คนที่3ของทาจิกิสถานครับนกหวีดเป่าครับยิงครับ ลูก ทาจิกิสถานขึ้นนำไป2-1นะครับ ต่อไปคนที่3ของไทยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ ต่อไปคนที่7ของทีมชาติไทยนะครับ ยิงโดยเบอร์3คนที่8ของทาจิกิสถานนะครับยิงโดยเบอร์14บีบหัวใจเหลือเกินนะครับสำหรับ การดวลจุดโทษ กรรมการเช็คอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห เช็คผู้รักษาประตูนะครับว่าอยู่บนเส้นหรือเปล่า ไม่มีอะไรเกิดนะ